ยุ้ยจีรนันท์ชัดเจนโผล่กลางไอจีทิมพิธาก่อนรู้ผลใครได้เป็นนายก ก็เรียกได้ว่าวันที่หลายคนรอคอยมาถึงแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ในรอบ สี่ ปี ที่ชี้ชะตาอนาคตประเทศไทยกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ท่ามกลางเหล่าประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างคึกคัก รวมถึงเหล่าคนบันเทิงที่ทยอยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่องขณะที่ในช่วงของการยุติการหาเสียง หัวหน้าพรรคก้าวไกลอย่างทิมพิธาก็ได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลระบุข้อความว่า ขอบคุณทุกความไว้วางใจ จากนี้ไปเดินหน้าสร้างประเทศไทยที่เราฝันถึงร่วมกัน พรรคก้าวไกล งานนี้นักแสดงชื่อดังอย่างยุ้ยจีรนันท์ก็ได้ชัดเจนค่ะ โผล่เข้าไปคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ก่อนที่จะรู้ผลว่าใครได้เป็นนายก โดยเธอก็ได้คอมเมนต์เป็นอิโมจิหัวใจสีส้มหลายๆดวงค่ะเห็นแบบนี้แล้วไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่ายุ้ยจีรนันท์เชียร์พรรคไหน